นายจำเนียนวงมิตรแท้ นายสายันเอี้ยงมี นายชนายุทธ วงสุวัฒน์ นายฉัตรชัยพนัสนาชี นายประโยชน์พลรักษา พร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจสัตว์ป่า สายที่สอง จังหวัดชุมพร พร้อมกับเจ้าหน้าที่ร่วมกันตรวจสอบจากกรณีที่ชาวบ้านร้องเรียน ว่าที่บ้านเลขที่ สิบแปดทับสี่ หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร มีการครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทนกจำนวน สี่ ชนิด จำนวน สามสิบเจ็ด ตัว จึงเดินทางไปตรวจสอบณบ้านเลขที่ดังกล่าว เมื่อมาถึงพบบ้านหลังดังกล่าวมีรั้วรอบขอบชิด มองเห็นนกและกรงนกตั้งอยู่บริเวณชายคาและลานบ้าน จึงเข้าทำการตรวจสอบ ขณะตรวจสอบพบนางพรรับพิษทองขาว ที่อยู่ตามบัตรประชาชน คือบ้านเลขที่ สิบแปดทับสี่ หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร กำลังเลี้ยงนกดังกล่าว โดยขังไว้ในกรงบริเวณชายคาบ้านและลานบ้านดังกล่าว เจ้าที่จึงได้แสดงตัวเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ เจ้าที่ได้สอบถาม ซึ่งได้ให้การว่าเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองนกทั้งหมด โดยไม่มีใบอนุญาต และหนังสือในการกำกับครอบครองแต่อย่างใด โดยนกทั้งหมดนั้นตนเองได้ใช้อวนตาข่ายดักจับบริเวณต้นไทร ซึ่งอยู่ใกล้กับตัวบ้านของตน และนำนกดังกล่าวที่จับได้มาใส่กรงเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่ สิบแปดทับสี่ หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เจ้าที่ได้ตรวจสอบนกที่นางพันพิษทองขาวครอบครองอยู่ปรากฏว่าเป็นนกเอี้ยงถ้ำจำนวนสองตัว นกกระวักจำนวนหกตัว นกขุนทองจำนวนสิบเก้าตัว และนกเอี้ยงหัวสีทองจำนวนสิบตัว รวม สามสิบเจ็ด ตัว สำหรับของกลางตามบัญชีได้นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบ และดำเนินการตามระเบียบกฎหมายของทางราชการต่อไป